นะควรใช้กลยุทธ์อะไร เพื่อให้อยู่รอด นะครับ แล้วก็พร้อมยกตัวอย่าง ประกอบขึ้นมานะครับ สักตัวอย่างหนึ่ง นะ อันเนี้ยไปดู paper ที่สอนอันนี้ ในนั้นมีอะไรบ้าง การจะเป็นผู้ประกอบการ SME นะ มันมีตั้งแต่อะไร เยอะแยะไปหมด ใช่ไหม เราอาจจะกล่าวถึง เออ SME มันมีปัญหานู่นปัญหานี่ นะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า เดี๋ยวแป๊บนะ อ่า ครับ มันจะมีอะไร ปัญหา SME ใช่ไหม การเป็นผู้ประกอบการต้องรู้สิ ความสำเร็จความล้มเหลวของมันเป็นยังไงบ้าง ข้อผิดพลาดเป็นไง สาเหตุของความสำเร็จความล้มเหลว เพราะว่า มันโอเพนอยู่แล้วใช่ไหม แต่ไปขมวดไม่ต้องให้มันยาว นะครับ เนี่ย นะ SME ต้องมีลักษณะยังไง ใช่ไหม เนี่ยสาเหตุแห่งความล้มเหลวอะไรเนี่ย paper ก็คือที่ให้ไปทั้งหมด ใช่ไหม What why who where when how นะการดู SWOT นะ อันนี้หนึ่งข้อ ไป ขมวดรวมให้มันดูปะติดปะต่อเป็นเรื่องเป็นราว ว่าเรานึกซิถ้าหลับตานึกว่าเราจะเข้าไปเป็นผู้ประกอบการ SME เนี่ยมันต้องยังไงบ้าง นึกถึงอะไรบ้าง ใช่ไหม ดูอะไรบ้าง ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ใช่ไหม แล้วก็ยกตัวอย่างซะหน่อย นะ แล้วก็ มันจะเหลืออยู่สามข้อนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเลือกสักสองข้อ จะพยายามเอาอันนี้ข้อหนึ่งให้มัน อันนี้แบบสบายๆหน่อยเนาะ ง่ายไหมอันนี้ข้อนี้ น่าจะโอเคเนอะ เอาไม่ง่าย โอ้โห ตายแล้วสิ <laughs> คือ มัน Open Book ไปซ้อมเลยเตรียมขมวดไว้เลย ใน paper ที่ให้ ไอ้นี่คือที่สอนวันแรก ถ้าไม่ซ้อมขมวดก็คือทำไม่ทันนะ มันมีเวลาสามชั่วโมง มีสามข้อใช่ไหม ต้องเฉลี่ยให้ได้ หนึ่งข้อต้องไม่เกินชั่วโมง เผื่อที่จะทบทวนด้วย ไอ้นี่เพียงว่าไปซ้อมไปเลย เพราะจริงถ้าเราไม่ซ้อมเราไปนั่งนึกแล้วเขียนในวันสอบเลยอาจารย์ว่า เดี๋ยวก็พวกเธอก็ปะติดปะต่อกันไม่ได้ไม่ทันนะ เอาหน้ามาหลังเอาหลังมาหน้า ลองมานั่งนึกดูดิลองเขียนซ้อมดูดิว่า เฮ้ย ถ้าจะเป็นผู้ประกอบการ SME เนี่ยมันต้องดูคำนึงถึงอะไรบ้าง คำนึงถึงจิ๊ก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 ดูอะไรบ้าง แล้วเสร็จแล้วเป็นไงปั๊บ ตัวเราเองต้องเป็นยังไง ดังนั้นมันจะมีหมดใช่ไหม ผู้ประกอบการที่ดีลักษณะต้องเป็นยังไง ต้องมี ก็ต้องรู้ ใช่ไหม คือก็มันก็ไล่มาต้องเตรียมตัวยังไงเฮ้ยเขาเคยล้มเหลวยังไงสาเหตุในความล้มเหลวคือยังไง paper มีหมด ไปเรียง ลำดับให้ดี sequence แบบย่นย่อ นะครับ ข้อต่อไป ข้อต่อไปเนี่ยอาจารย์จะให้ให้ คือเป็นงบกำไรขาดทุนมาเนี่ยนะ ข้อย่อยก็จะเยอะหน่อย จะใช่ผมบอกว่าเนี่ยให้เน้นๆว่า จะมีการหา common size วันนี้ถึงให้ซ้อมมือไง อย่าลืมตอนทำ นะทศนิยม บวกแล้วต้องได้เป็นร้อย บวกแล้วต้องได้เป็นร้อยนะครับ ถ้ามันตัดเศษได้ตัดให้มันเหลือทศนิยมตำแหน่งเดียว นะครับแล้วมันก็จะง่ายด้วยการทำ common size อย่าลืมที่อาจารย์สอนเพื่อความรวดเร็ว ไอ้ตัวที่จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์กดหารสองทีกดกดเท่ากับ แล้วก็ตัวพวกนั้นใส่จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เขียนไปก่อนเลย แต่จะต้องดินสอหรือในกระดาษก็ได้สองหลักสองหลักสองหลักใส่ไปให้หมดก่อน แล้วก็มา wrap up มันอีกทีบวกดูด้วยว่ามันได้ร้อยไหมบางทีมันแหว่ง บางทีมันขาดบางทีมันเกินเราก็ adjust ทีเดียวแป๊บเดียวมันก็จบแล้วนะ หา break even point ทั้งเงินทั้งรูปเงินและรูปหน่วยนะครับ มีการพูดถึงว่า ถ้ายอดขายปีหน้าเพิ่มขึ้นเท่านั้นเท่านี้เนี่ยกำไรสุทธิจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ โดยใช้ contribution margin นะ contribution margin จำได้นะ เข้ามา แล้วจะมีการถามว่า จากโจทย์เนี่ยถ้าต้องการให้ได้กำไรเท่านั้นเท่านี้เนี่ย ให้หาหน่วย ที่เราจะขายในปีหน้าถ้าปีหน้าต้องการให้ได้กำไร มากขึ้นเป็นจำนวนเงินเท่านี้เราต้องขายกี่หน่วย นะมาทำความเข้าใจไว้ให้ดี มีการให้หาส่วนต่างปลอดภัย นะครับตามในโจทย์ ลองดูซิส่วนต่างปลอดภัยทั้งในรูป หน่วยสินค้าและในรูปของเป็นหน่วยเป็นเงิน ส่วนต่างปลอดภัยคืออะไร
Safety
ก็คือที่มันเกินจากจุดคุ้มทุนนั่นแหละมันก็คือส่วนต่างปลอดภัย
Margin Safety Margin
ส่วนที่มันเกินจาก break even point ใช่ไหมเหมือนเวลาเราทำอะไรแต่เอ้ยขายคอนโดอ่าไม่อ่าขายคอนโดก็ได้
ใช่
คอนโดมิเนียมเบรกสมมติว่ามี ห้าสิบ unit จุดคุ้มทุนอยู่ที่ขายได้สามสิบห้า unit ไอ้ unit ที่ตั้งแต่สามสิบหกถึงห้าสิบเนี่ยแหละส่วนต่างปลอดภัย เล่นได้ จะบวกราคาจะลบราคาจะลดอะไรเล่นได้ไปเล่นตอนตรงส่วนต่างปลอดภัยมันก็ปลอดภัยจริงๆ ใช่ไหม ก็ถึงได้เรียกส่วนต่างปลอดภัย มีการพูดถึงถ้าเกิดยอดขายปีหน้ามันเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้กำไรสุทธิจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับของเดิมนะครับก็ไม่ยาก แล้วก็ให้ทำงบกำไรขาดทุนใหม่จากที่กำหนดให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์เราก็จะมีงบการเงินงบกำไรขาดทุนตัวใหม่ขึ้นมาแล้ว นะครับข้อย่อยงานจะพูดถึงว่า กิจการเนี่ยเขามีการ เขาบอกว่าลดพนักงานลงแล้วไปซื้อเครื่องจักรมาแต่ก็จะบอกตัวเลขให้นะว่าพนักงานได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ นะแล้วก็ซื้อเครื่องจักรมาเนี่ยก็เกิดมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใช่ไหม ก็จะให้คำนวณหา break even point ใหม่ นะแล้วให้ดูว่าเราควรจะใช้แนวทางใหม่หรือไม่เมื่อเทียบระหว่างว่าจะลดคน กับการที่จะลงทุนเรื่องเครื่องจักร แล้วในข้อย่อยข้อสุดท้ายก็คือ จากงบกำไรขาดทุนตัวนั้นน่ะ ให้หาวงจรเงินสด ใช่ไหมวงจรเงินสดคืออันที่หนึ่ง การหมุนเวียนวงจรเงินสดก็คืออะไรมันออกมาเป็น วัน ข้อถัดไปอัตราการหมุนเวียนเงินสดมันออกมาเป็นรอบ เอาไปหารค่าใช้จ่ายทั้งหมดซึ่งอาจารย์เน้นแล้วนะอย่าไปพลาดนะเธออย่าเอาค่าเสื่อมบวกเข้าไปด้วยนะ บอกแล้วว่าเงินสดต้นทุนสินค้าขาย ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งหมดรวมทั้งดอกเบี้ยจ่ายและภาษีบวกเข้าไป แล้วเอาไอ้ข้อสองที่ได้ผลลัพธ์ไปหารมันก็จะออกมาแล้วว่าเป็นเงินสดเท่าไหร่อันนี้คือปิดท้ายของ ข้อที่สอง ง่ายหรือยาก โอ้ตายแล้ว ยากเหรอ <laughs> ยากเหรอ มันหลายอย่างใช่ไหม มันมีข้อย่อยอยู่แปดข้อหรือจะหดข้อย่อยลง โอ้โหไม่ได้ แม่ เสียศักดิ์ศรี เอ็ม บี เอ หมดเลย
ถ้าถ้าไม่จบมันจะเสียตัวอีก
อ๋อคืองี้ไอ้พวกเนี้ยเวลาข้อสอบมันจะมีข้อย่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหม บางครั้งมันมีการเชื่อมหรือว่าต่อต่อเนื่องกัน ยกตัวอย่างที่อาจารย์คริสเนี่ย ใช่ไหม ไอ้ที่บอกวงจรเงินสดใช่ไหมมันจะมีอยู่สามข้อหลักใช่ไหมอันข้อที่แรกคือหนึ่งบวกสองลบสาม มันจะออกมาเป็นจำนวนวันแล้วข้อสองก็คือเอาวันไปหารจำนวนปีออกมาเป็นรอบเพราะนั้นไอ้หนึ่งบวกสองลบสามเนี่ยพอบางคนทำมาเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามปั๊บมันผิดแล้ว พอตัวแรกมันผิด พอทำข้อสองเอาตัวนี้ไปหารมันก็ผิดไปทำข้อสามไปหารมันก็ผิดแต่อาจารย์ถือว่าวิธีการถูก ถูกไหมก็คือเพราะฉะนั้น ข้อแรกคุณผิดข้อเดียว แต่ข้อสองคุณรู้ว่าเอาผลจากข้อหนึ่งเนี่ยไปหารอะไร นะผลลัพธ์ไม่ดูถือว่าโอเคเข้าใจอันนั้นให้ มาข้อสามเหมือนกันก็เขียนต่อเนื่องจากข้อหนึ่ง เพราะว่าดังนั้นคนที่ทำข้อแรกผิดข้อเดียวก็ศูนย์ไปแล้วทั้งข้อ ตาย ใช่ไหมตายกันพอดี ใช่ไหมเพราะนั้นตรงนี้ก็คือ ให้เข้าใจวิธีการมัน แต่คิดว่าไม่น่าพลาดแล้วเนี่ยเพราะตอนควิซก็รู้อยู่แล้วอาจารย์ก็เน้นนักเน้นหนาอย่าลืมมัน หนึ่งบวกสองลบสามเนี่ย เดี๋ยวมีอีกข้อหนึ่งให้ดู อีกข้อก็เพิ่งแต่งเสร็จเนี่ย ยังไม่ได้พิมพ์ด้วยซ้ำ คืออีกข้อหนึ่งก็จะ เออเมื่อกี้อาจารย์พูดว่าที่เรียนวันนี้ก็จะมีออกแล้วก็คือข้อนี้แหละ เพราะเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของการผู้ประกอบการใช่ไหม มองภาพรวมทั้งหมดนะก็ แล้วข้อที่สองตะกี้มันก็จะคล้ายๆกันในเรื่องของการทำ common size เรามีการเรื่องพูดถึงเรื่องจุดคุ้มทุน ใช่ไหมก็เหมือนกันไอ้อยู่ใน sheet paper ไหนครับ การวิเคราะห์ต้นทุนการตั้งราคาขาย ใช่ไหมมันจะอยู่ใน paper ในข้อที่สองที่พูดไปตะกี้ นะครับ และส่วนอันที่สามข้อที่สามเนี่ยก็คือ เอ่ออาจารย์ก็จะให้มาเหมือนให้วันนี้คือทั้งงบดุลและงบกำไรขาดทุน แต่จะเป็นสองปีวันนี้ซ้อมซ้อมมือปีเดียว นะครับ จะเป็นสองปีแล้วก็จะให้ทำ common size ก็คืออัตราส่วนร้อยละ ของทั้ง ทั้งสองงบนี้แล้วก็วิเคราะห์ ratio เปรียบเทียบ นะเมื่อกี้ปีเดียวนะที่ทำวันนี้ปีเดียวนะครับเมื่อมีสองปี มันก็ต้องมีการเปรียบเทียบว่าบอกว่าในระหว่างปีที่หนึ่งกับปีที่สองเนี่ย เรโชที่มันออกมาเงี้ย เราก็ต้องวิจารณ์ไงเรื่องวิจารณ์งบอ่ะ ว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไร นะครับ จะบอกตัวค่าเสื่อมในงบจะมีลงค่าเสื่อมมาให้เสร็จ นะครับก็จะปิดท้ายด้วยหาวงจรเงินสดอีกหน่อยไอ้ข้อเมื่อกี้ไอ้ข้อที่สองอาจจะตัดวงจรเงินสดออก เอามาทำวงจรเงินสดอยู่ในข้อนี้แทน นะครับก็ได้ แล้วคงจะปิดท้ายกันสำหรับข้อที่เขียนใหม่คือว่า ให้ทำ cash flow ทำได้ไหม cash flow ไม่ยาก แค่สองปีเองตัวอย่างมีสองปี มันจะคล้ายๆงบกำไรขาดทุนก็มี มีอะไรครับถ้าเป็น cash flow ก็บอกแล้วว่าเงินสดก็จะมี ช่วงท้ายก็จะเป็นเงินไอ้เงินสดที่มันคงเหลือสุทธิก็คือยกไปเป็นต้นงวดเท่านั้นเอง แบบง่ายๆคือถ้า cash flow ในขั้นหนึ่งนั่นถึงว่าถ้าเริ่มกิจการจริงๆในเรื่อง cash flow statement มันจะต้องมีงบลงทุน ใช่ไหมครับมันจะมีหมดเลยเป็นลงทุนอะไรแล้วก็มาจากไหน ใช่ไหม source of fund มีกู้ธนาคารเท่าไหร่ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่แต่อันนี้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเอาเป็นว่าไอ้ธุรกิจเนี่ยมันดำเนินการมาอยู่แล้ว เรามาพูดถึงว่าถ้าเราทำ cash flow ในปัจจุบันเนี่ย ต้องเป็นยังไง ข้อนี้ก็ไม่ยากเนาะ
ทางอ้อมหรือทางตรงก็ได้ใช่ไหมครับ
อะไรนะฮะ
Cash flow ทางอ้อมหรือทางตรงก็ได้ใช่ไหม
หมายความหมายความว่าไงทางอ้อมหรือทางตรงก็ได้
มีสองแบบค่ะ cash flow direct กับ indirect ค่ะ
อืม
Direct method กับ indirect method ทำแบบไหนก็ได้ใช่ไหม
แบบไหนก็ได้ นะอืม ก็ในสามข้อนี้ก็จะออกสองข้อนะที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ ของอาจารย์กันชิตก็คงดูคงดูที่อาจารย์สอนนะเนอะ นะครับ ก็คงจะ ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วมันจะสอบกันวันที่แปดใช่ไหม อืม เมื่อกี้ข้อสองก็ไม่ยากเนอะ ทำไมบอกกันว่ายากจัง อ้าวข้อหนึ่งใช้เวลากี่นาทีเสร็จ โอ้โห บอกให้ไปซ้อมเขียนมาก่อน ไปซ้อมทำไง paper ก็มีหมดไปเรียงลำดับมาซะให้เรียบร้อยเลย มันก็จะเริ่มจะรวดเร็วขึ้นใช่ไหม ข้อสองอาจจะใช้เวลา หน่อยได้ทำข้อสอง
ใช้ video จด
อาจารย์ออกสองนี่เมื่อกี้บอกไปสามแต่จะออกแค่สอง เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาอันไหน
สงสัยที่ที่ว่ายากๆ
เพราะว่าข้อสามที่ว่าเป็นเป็นเรื่องเหมือนที่สอนวันนี้อาจารย์เพิ่งจะเขียนเสร็จ คือเพิ่งจะแต่งโจทย์เสร็จ นะแต่งโจทย์เสร็จยังไม่ได้พิมพ์เลยยังเป็นลายมืออยู่เนี่ย ใช่ไหม เออไม่เป็นไร <laughs> นะเดี๋ยวให้ลูกน้องที่บ้านพิมพ์ได้เครื่องปริ้นที่บ้านมี นะเกรงใจนะขอบคุณมากเลย